สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวฮาโลวีนในปีนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าจริงๆก็ไม่ได้ฮาโลวีนอย่างเดียวหรอกนะครับผมแต่ก็จะเป็นเหตุการณ์ในช่วงฮาโลวีนที่ผ่านมาละกันนะครับ ก็ประกอบไปด้วยวันที่ 30 วันที่ 31 วันที่ 1 อะไรแบบนี้นะครับผมบวกลบกันไปวัน 2 วันนะครับ ก็รวมได้ว่าในช่วงประมาณ 3 วันที่ผ่านมานี้เองเนี่ยมันเป็นวันปล่อยผีจริงๆหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยมันมีเหตุการณ์การสูญเสียเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับในวันนี้เองเนี่ยเราจะมาเล่าถึงเหตุการณ์ภัยพิบัติเหล่านี้ให้กับทุกคนฟังกันก็จะมีภัยพิบัติที่เกิดขึ้นทั้งตามธรรมชาติเองนะครับแล้วก็เป็นฝีมือมนุษย์เองด้วยตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมเราไม่ได้มาเล่าเพื่อความบันเทิงแต่เรามาเล่าเพื่อให้เห็นว่าตอนนี้โลกมันเจอความสูญเสียมากมายแล้วผมคิดว่าโลกกำลังต้องการกำลังใจเลยนะครับผมเราก็หวังว่าจะเป็นหนึ่งในพลังบวกพลังที่ดีให้กับทุกคนนะแล้วก็มาดูกันดีกว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นบนโลกบ้างก็เป็นการอัปเดตข่าวสารให้เราทันโลกด้วยนะครับเรามาเริ่มกันที่เหตุการณ์แรกกันเลยดีกว่านะครับเหตุการณ์แรกที่เป็นการสูญเสียเนี่ยหลายๆคนก็คงจะได้ยินกันมาอยู่แล้วนะครับผมเพราะมันคืองานฮาโลวีนนะครับที่จัดขึ้นที่ประเทศเกาหลีในย่านอิแทวอนเหตุเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับเหตุเกิดอะไรขึ้นกันแน่คือคนเนี่ยไปร่วมงานเยอะมากๆจนมันเบียดเสียดสุดๆเลยนะครับสุดท้ายเนี่ยได้เกิดความวุ่นวายแล้วก็มีการเหยียบกันนะครับขาดอากาศหายใจอะไรแบบนี้เกิดขึ้นในหลายๆเคสมากๆเลยสุดท้ายแล้วนะครับผมเกิดความวุ่นวายทั้งหมดขึ้นมีผู้เสียชีวิตเนี่ยตอนนี้นะครับผมอยู่ที่156คนบาดเจ็บไป152คนณวันที่อัดคลิปเนี่ยนะครับผมก็คือวันที่1นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับผมมันอาจจะมีตัวเลขเนี่ยพุ่งสูงกว่านี้ก็ได้นะครับผมแต่อัปเดตณตอนนี้นะอยู่ที่156คนนะครับจากนั้นจากเหตุการณ์ที่เกาหลีไปที่ใกล้ๆกันหน่อยดีกว่านะครับผมไม่ได้ไกลกันมากเลยนะครับในฟิลิปปินส์เองเนี่ยนะครับผมมีพายุโซนร้อนนันแกเนี่ยนะครับผมเข้ามาถล่มนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิตไป110คนนะครับผมสูญหายอีก4คนนะครับอันนี้เป็น2เหตุการณ์ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเหตุการณ์เหยียบกันตายเนี่ยมีเกิดขึ้นอีกที่หนึ่งบนโลกด้วยนะครับในงานคอนเสิร์ตคินชาชาที่คองโกเนี่ยนะครับโอ้คอนเสิร์ตคนไปอยู่เยอะมากสุดท้ายเนี่ยนะครับผมมันวุ่นวายมีคนเหยียบกันตายเสียชีวิตไปถึง11คนนะครับผมซึ่งผู้จัดแล้วก็นักร้องเองเนี่ยก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมากอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ดังเนี่ยนะครับผมก็คือเหตุการณ์สะพานขาดที่อินเดียนะครับผมเกิดขึ้นที่เขตมอบีรัฐคุชราตครับมีคนตายเนี่ยหลักร้อยคนเลยนะครับผมอัปเดตตอนนี้อยู่ที่141คนนะครับแล้วก็บาดเจ็บอีก180มีคนล่วงไปในแม่น้ำเนี่ยกว่า400คนเลยนะครับจากเหตุการณ์สะพานขาดในครั้งนี้ นอกจากเหตุการณ์นี้เองเนี่ยนะครับผมก็ยังมีเหตุการณ์รถน้ำมันระเบิดที่อิรักด้วยนะครับผมโดยระเบิดข้างสนามฟุตบอลในกรุงแบกแดดมีผู้เสียชีวิต 9 คนแล้วก็บาดเจ็บอีก 13 คนนะครับแล้วก็หนึ่งในเหตุการณ์ที่ร้ายแรงมากๆเนี่ยก็คือคาร์บอม2ครั้งซ้อนที่มองกาดิชูในโซมาเลียนะครับมีผู้เสียชีวิต 120 คนและบาดเจ็บมากกว่า 300 คนนะครับถือได้ว่าเป็นวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันทั่วโลกเลยนะครับ บางคนเนี่ยถึงกับบอกเลยว่าหรือว่านี่มันมาจากเหตุการณ์วันฮาโลวีนจริงๆวะมันถึงเป็นอะไรแบบนี้ได้เนี่ยเป็นแบบอำนาจมืดของปีศาจหรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับผมไม่ว่ามันจะเกิดขึ้นด้วยอะไรก็ตามพวกเราก็ต้องอยู่กันต่อไปนะครับแล้วก็คอยช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็อยากจะเอาเรื่องราวนี้เนี่ยมาอัปเดตให้กับทุกคนได้ฟังนะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นบนโลกมากมายจริงๆเลยนะครับทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างได้แล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้เองอะไรก็ลำบากไปหมดอะไรก็แย่ไปหมดเนาะถ้าใครมีอะไรที่แบบว่าอยากจะบอกอะไรมาข้างล่างอยากจะคอมเมนต์อะไรมาก็พิมพ์ระบายกันมาได้เหมือนกันเลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ